ฝูงปลาเมื่อคืนนี่แหละ เบ็ดเหยื่อเขียดเป็นจังซี่นี่เอง พี่น้อง อยู่บ่บุ นี่ครับคันเบ็ด ครับพี่น้อง หลังนี่คันเปียกหมดยอดเลยครับ มีฟองน้ำอยู่บุ ดิ้นแล้วดิ้นแล้วอยู่ครับอยู่ มาแล้วครับผม โอ้ เบ็ดคันนี้เปียก บ่ดิ้นบ่หยังครับผม เดี๋ยวเราเบิ่งนำกันครับ ลุ้นนำกัน
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม พบพ้อกับช่องลูกอีสานอ้อยต้อยครับ มื้อนี้ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาปักเบ็ดครับผม มาค่ำมามืดเลยครับผม แต่ว่ามื้อนี้ผมเอาเบ็ดเหยื่อเขียดครับผม เบ็ดเหยื่อเขียด 30 หลังครับพี่น้อง นี่ครับ เขียดอยู่ในนี่ครับผม เดี๋ยวไปใส่เบ็ดนำกันครับ ผมจะใส่ถิ่มไว้ เพื่อจะลุ้นตอนเช้านะครับเนาะ แต่ใส่แล้วๆ ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องย่างยามกลับลองเบิ่งครับ ว่ามันสิมีปลากินบ่ตอนเฮาย่างกลับมา เพราะว่าเขียดเฮาบ่หลายนำครับผม เขียดเฮามีแค่50โต มื้ออื่นเช้าหวังผลตอนเช้าครับผม แต่ว่าคันหมานอีหลีย่างกลับมา อาจจะมีแต้มมีโตครับผม ใส่เบ็ดครับ ครับพี่น้อง หมายนี่ก็เป็นหมายที่ผมเคยเฮ็ดคลิปลงแล้วเนาะครับ มันเป็นหมายอัน เป็นหลุบเป็นหนองเก่าครับผมที่เขาเจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับผม บัดนี้น้ำมันเอ่อขึ้นมาหลายกว่าเก่าครับ มารอบนี้ ผมก็ได้เขียดมา มาลองเบิ่งครับ ตามที่พ่อแม่พี่น้องแนะนำเนาะว่าเหยื่อเขียดหรือว่าเหยื่อฮวก แต่มื้อนี้ผมหาเขียดได้ มาลองเบิ่งครับผม สิหมานส่ำใดเนาะ แรกใส่นี่ครับผม เสียบยากครับผม น้ำขึ้นใหม่ดินยังแก่นอยู่ครับผม น้ำขึ้น ฝนตกครับ จั่งว่าผมได้เขียดมา โอเคครับผม ครับผม ผมก็จะหาใส่อันหม่องน้ำตื้นๆครับผม สำหรับใส่เหยื่อเขียดเนาะ เพราะว่าความคิดผม ผมคิดว่าปลาข่อมันขึ้นมาหากินน้ำตื้นครับ ยามกลางคืนเนาะ ตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นครับผมเพราะว่ามันมืดเนาะ เดี๋ยวตอนเช้ารับรองเห็นหมายชัดเจนแน่นอนครับ ตอนนี้พามาใส่ถิ่มไปซะก่อน ครับพี่น้องผมก็ลืมบอกนะครับเนาะ ขอเบ็ดที่ผมใส่ก็เป็น ขอเบ็ดโชกุนครับผม เบอร์12ครับ ส่วนสายอันนี้ก็เป็นสาย PE ครับผม สาย PE รู้สึกว่า40 ปอนด์ครับ ลองมือครับผม น่าจะเอาอยู่ กับเหยื่อเขียด เบ็ดเบอร์12นี่เป็นเบ็ดดำเนาะครับเนาะ เน้นแข็งครับผม น้ำขึ้นหลายครับพี่น้อง น้ำขึ้นหลายก่อนรอบก่อนครับผม หลังจากที่ฝนตกลงมา น้ำสงสัยน้ำจะไหลลงมาจากดอยจากภูครับ เสียบยากครับผมเพราะว่าน้ำมันขึ้นแล้วก็ดิน ข้างบนนี่มันยังแก่นอยู่ครับผม ดินอยากแข็งอยู่ ครับพี่น้อง ผมใส่เบ็ดแล้วแล้วครับผมแล้วผมย่างกลับ นี่ครับแต้มแรก ดึงยืดๆอยู่ครับ เอาจนค่ำมืดครับผม นี่ครับ ปลายังบุพี่น้อง อู้ปลาคอครับผม ตัวงาม ตัวงามตัวงาม นี่ครับ กินเหยื่อเขียดครับผม มัน ครับผม ย่างกลับมาผมก็ได้ปลาคอตัวหนึ่งครับพี่น้องตัวงามๆนี่แหละครับ อันรุ่น ประมาณจัก 2-3 ขีดนี่แหละ เดี๋ยวมื้อเช้าจังมาลุ้นนำกันครับผม ว่าสิเป็นยังไงเนาะกับหมายนี้ หลังจากผมได้ทำการใส่เหยื่อถิ่มไว้แล้ว30หลังเหยื่อเขียดเนาะ ผ้ามาคำคือว่าล่ะครับผม กะมื้ออื่นเช้าเฮาจังสิฮู้ผล ว่า มันสิ กินดีซ้ำเหยื่อไส้เดือนบ่ หมายนี่เหยื่อไส้เดือนกินดีครับผมปลาดุกแต่ปลามันกิน ขอนสีแจ้งครับพี่น้องหมายนี่กินขอนสีแจ้งกินรอบเช้าครับ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวพ้อกันตอนเช้า สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับผม ตอนนี้ก็6 โมงแล้วครับผม6 โมงแล้ว แต่ว่าก็บ่ทันได้แจ้งดีปานใดครับทางบ้านผม เช้านี้ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องไปรุ่นเบ็ดครับผมเมื่อคืนผมพาพ่อแม่พี่น้องมาใส่เหยื่อถิ่มไว้ครับผม เหยื่อเขียด30หลังครับ เบิ่งว่าเช้านี้สิทำงานดีบ่เหยื่อเขียด ดีการบ่ เดี๋ยวไปรุ่นเบ็ดนำกันเลยครับ หลังแรกเฮาก็ เขียดตายแล้วครับผม น้ำขึ้น น้ำขึ้นครับผม ระดับน้ำขึ้นเฮ็ดให้เขียดเฮาจม เขียดจมน้ำเลย มีน้ำขึ้นมาฮอดพี้ครับ นี่ครับสภาพหมายผมลุยน้ำใส่เมื่อคืน พุ่นเบ็ดหลังหนึ่งอยู่พุ่นครับ เดี๋ยวเบิ่งกะเงียยั่งอยู่ครับผม เงียยั่งอยู่ โอ้ตัวนี้บ่ตายครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ครับผม ครับพี่น้อง เบิ่งนี่ครับผม เพิ่งครับผมลงมากินน้ำตอนเช้าครับผม กำกึกหมึก สุดยอดเลยครับ แต่ว่ามันก็บ่ได้ทำอันตรายเฮาเนาะ บุญครับเขาเจ้าเลี้ยงไว้เทิงบุญครับเป็นเผิงเลี้ยงเนาะ ปลาที่เบ็ดครับ ปลาที่เบ็ดโอ้ มาแล้ว โอ้เต็มเลยตอนเช้า เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยว วาง ถุง ปลาก่อนครับ ถุงปลาเมื่อคืนนี่แหละ เบ็ดเงี้ยเขียดเป็นยังซี่นี่เอง ตัวงามเลยครับ เดี๋ยวพันครับผม ดึงหญ้าครับผม ดึงหญ้าออก โอเคครับผมตรงงามเลยครับผม ตอนเช้าครับผม สุดยอดเก็บครับผม บรรยากาศตอนเช้าครับผม ทางบ้านผมมีหมอกแล้วครับ สังเกตเบิ่งดอย สังเกตเบิ่ง สิมีหมอกครับผมตามดอยตามภู ด้านหน้าจะเป็นดอยท่าครับผม ดอยท่าบ้านผมเอิ้นดอยท่าครับ โอ้พี่น้องหลังนี้ เบ็ดหมูบเลยครับผม ใส่ถิ่มไว้บ่ได้ยามเลยเด้อครับเมื่อคืน นี่ครับผมขั้นเบ็ด พี่น้อง อยู่บ่บุ นี่ครับขั้นเบ็ด โอ้ย ย่านบ่คืออยู่ครับ มันบ่ดิ้นบ่สู้ครับผม มันจังไหนโอ้บ่อยู่ครับผม เสียดายเลยครับผม จนเบ็ด จมครับผม นี่ก็หล่อนครับผม สวบอยู่ หล่อน มีป่าอยู่ด้วยครับผม ผมมาใส่คำแล้วก็บางจุดได้ลุยน้ำใส่ ผมเลยบ่อยากกัน ย่างลุยน้ำดูครับผมเพราะว่าป่ามันสิตื่นเนาะ เมื่อคืนผมใส่เบ็ดแล้ว3 ทุ่มครับผม ผมก็เขาเมียเลย น้ำขึ้นครับผม ทางนี้เงียงอยู่ครับ น้ำระดับน้ำขึ้นสูงครับ ใครอยู่เขียดบ่จมน้ำ ทางนี้ก็หล่อนครับผม หล่อนดีอยู่ครับ ปลาค่อนข้างมีอยู่ครับผมแต่ว่าผมบ่ได้ยามมันเนาะ ตอนกลางคืน น่าเสียดายครับผม เขียดก็มีหน่อยครับ ผมคิดว่าผมสิบ่ลุยน้ำกวนเบ็ดนะครับเมื่อคืนผมเลยบ่ได้ยาม ได้แถมมันน่าสิกินตอน4 ทุ่มครับ ห้อย หล่อนห้อยหลุดลายอยู่ครับ ผมก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งสุหลังครับผมนี่ผมกู้มาได้ สักพักหนึงแล้วครับผม อยู่นี่ก็มี ปลา2 ตัวครับผม ตอนเช้าตัวหนึ่งตอนกลางคืนตัวหนึ่งครับมันติดตะไคร่มันน้ำตัวหนึ่งเนาะ ผมเอาไปขังไว้เมื่อคืน
โอ้หลังนี่ เขียด โดนถึกดึงไปพันอยู่ทั้ง หญ้าเลยครับ มันสวบบ่ติดครับ แต่ว่าบ่ตายแต่ว่าใส่แตกครับผม เก็บไว้บ่ได้ครับเดี๋ยวมันก็ตายครับ โอเคครับ ครับพี่น้อง หลังนี่ขั้นเปียกหมักยอดเลยครับ มีฟองครับอยู่บ่ ดิ้นแล้วดิ้นแล้วอยู่ครับอยู่ มาแล้วครับผม โอ้ เดี๋ยวผมว่าง อันเบ็ดครับอัน ผมเขียดก่อนครับ ปลายังบุพี่น้อง โอ้ เป็นเบ็ดจม เอา หลุดน้ำกันครับ โอ้ ขอไงครับผม ไงอยู่ไงอยู่ ขอไง ใส่งามเลย นี่ครับผม โอ้หมานแล้วครับผมแต่มีสองตอนเสา แสดงว่าติดโดนแล้วครับ เก็บครับผมหมานอยู่ นี่ครับผม สภาพไม้น้ำมันหลวดขึ้นมาเนาะ ผมก็เลยเมื่อคืนผมเลยบ่พาลุยดูครับผมผมย่านปลามันตื่นครับ แต่ว่ายังมื้อเช้ามาร่อนดีขนาดครับผม โตมันยั่งที่มันติดมันยั่งกะจังใดมันครับ ผมคิดว่าปลามันหลาย มีอยู่ สวบเบ็ดดีอยู่ ตัวติดกะเฮากะได้เนาะครับเนาะแล้วแต่ตัวหมานบ่หมานครับ ตัวใดมันบ่ติดเฮาก็บ่ได้มัน บ่ว่ากันครับ ขึ้นอยู่ว่าโอ้หลังนี่ ปลาไหลครับพี่น้อง บักไงเลยนี่ นี่โอ้ยผมบ่เห็นหอดเบ็ดเจ้าของที่แรก นี่ครับนี่ขั้นเบ็ดผม นี่ โอ้โหพันบ่แม่น บ่ดิ้นเลยครับผม โอ้เรียบร้อย บ่ดิ้นแล้ว นี่ครับ เดี๋ยว ผมว่างนี่ก่อน ว่าสันบ่อยู่ครับผม ตัวใหญ่ปานนี่ กินเงี้ยเขียด ตอนเศร้า โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ สาย PE 40 ปอนด์ครับผม แล้วก็ขอเบ็ดโชกุนครับผม ขอเบ็ดโชกุน มันจะแข็งครับผม คันเป็นเบ็ดอันอื่นมันอาจจะอ้านะครับผม เบ็ดจะง้างเลย โอ้โห เบิ่งโตปลาไหลครับผม ติดโดนแล้วครับนี่ เพราะว่าถืกปูหนีบหางครับ ห้อยปูหนีบหางไป โอ้โห เอาอยู่ หมานอยู่ครับ หมาน โอเคครับผม เก็บครับ ครับพี่น้อง ผมปลดปลาไหลแล้ว เหลียวมาไกลๆ เห็นคันนี้เปียกครับผม นี่ครับ เบ็ดคันนี้เปียก บ่ดิ้นบ่หยังครับผม เดี๋ยวเฮาเบิ่งนำกันครับ ลุ้นนำกัน ปลากินแน่นอนครับผม แต่ว่ามันสิอยู่บ่ เท่านั้นแหละครับผม โอ้ อยู่ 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 อยู่ครับพี่น้อง โอ้ ปลาค่อครับผม โอ้โห ตัวงามเลย ตัวงามเลยครับผม โอ้โห เหยื่อเขียด เด็กการ เก็บครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับผม นำดอยนำภูก็จะมีหมอกจักหน่อยครับผม เริ่มจะเข้าฤดูหนาวแล้วครับ ทางบ้านผม เดือนตุลานี่ก็หนาวเต็มที่แล้วครับผม หมอกจะหลายกว่านี้ ผลงานครับผม กับหมายนี่เนาะ รวมผลงานทั้งเมื่อคืนตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็ตอนเช้ามากู้ ได้เพิ่มอีก ปลาเหยื่อเขียดนี่มันโตงามครับพี่น้อง นี่ครับ ถือว่าได้การอยู่ พอได้อยากได้กินอยู่เนาะครับเนาะ
ครับผม ก็โอเคครับผม สำหรับการใส่เบ็ดเหยื่อเขียดหมายนี่เนาะ 30 หลัง ถือว่าผ่านอยู่ครับผม ก็มันมากินตอนเช้าเนาะครับเนาะ ก่อนสิแจ้งเนาะ แล้วก็หลุดไปหลายตัวอยู่ครับ เพราะว่าเมื่อคืนผมได้ปลาไปตัวเดียวครับผม ใส่เบ็ดแล้วก็ย่างกลับมาแล้วก็ได้ตัวเดียวครับ เพราะว่าผมบ่ได้ย่างลุยคักเนาะครับเนาะ ย่างลุยน้ำ เพราะว่าผมย้านปลามันตื่นครับผม เพราะว่าน้ำมันหลวดขึ้นมา ผมต้องลุยน้ำใส่ครับ กับหมายนี่เนาะ ก็ถือว่าได้การอยู่ ปลาตัวงามอยู่ครับผม ก็โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีมีชัยครับผม สู่ผู้สู่คน เฮงๆ รวยๆ มั่นๆ สวัสดีครับ